iSteam ร้านขาย Game แท้ราคาถูกต้องที่นี่เท่านั้น www.isteam.in.th
อยู่ดิ
มันมา
ผมจะไปทำบ้างเนี่ยรถร้านแม่งปิดเนี่ย
เดี๋ยวลองไป ปิดไอ้นี่ดิพี่
ฮะ
โอ้ไอ้เหี้ยอู่พัง
โอ้ ยเดี๋ยวลงรถกัน
ไม่ปิดพี่
ดูไล่คิวก่อนดิอย่าเหยียบโอ้โหจะเหยียบขากูอีก
โอ้ เฮ้อ
โอ้ยไอ้นี่เหรอร้อยคิวอ่ะ
ครับครับทุน
เฮ้ยเดี๋ยวอย่าขยับ ได้ยินเสียงไหม โอ้ย
โอ้
ไอคิว ไอ้ก็ C4 เต็มรถเลย ไอ้นี่พอกลับมาก็มาโวยวายว่ารถตัวเองระเบิดทั้งที่กูไม่ได้ทำไอ้นี่มันต้องโด
เอ้า
น
ข้าหัว
โอ้ย
โดนเวสป้าเหรอพี่โดนเวสป้าเหรอพี่
ยุคสมัยนี้มันอยู่ยาก
เอาไงเอาไง
ไอ้คิวอย่ามาอย่ามารู้ว่าเอง
ใจไฟเปล่าไฟเปล่าไฟเปล่า
รู้ว่าเองอิจฉารถพี่คิวเอ้ยเอาเจ็ดเพจแล้วเมื่อกี้เหมือน
ไปด้วย
ต้องคัน
จะโอ้ย
โอ้
นี้
ไอ้เจ็ดเพจ
โอ้โห
โอ้
เย็ดเปียด
อ่า
หลายคอมโบเหลือเกิน
เย็ดเปียดเงินเหลือเท่าไหร่รู้ป่ะพี่
อะไรกัน เท่าไหร่วะ
8 ล้าน
จากเท่าไหร่10 กว่าล้าน
10 กว่าล้านใช่
เฮ้ยพี่รถแลพี่รถแล
ไอ้ตั้มเรามันคนรวยอะนะทำอะไรก็ไม่ผิด จริงๆ
ตั้มพี่บ้านเงินเท่าไหร่พี่ตอนเนี้ย
30,000ไม่อย่าถามเรื่องเงินมันเป็นคุณค่าของจิตใจเฮ้ยเดี๋ยวไม่เอารถมอไซค์ไม่เอากูจะไปนะไอ้มาร์ค
เงินเขาไม่คุยกันใช่ไหมพี่
ไอ้มาร์ค ลงมา เอา
เอา
กูไม่ได้ตั้งใจกูไม่ได้เอาดาวติดแล้วกูเอาดาวติดเอายังไงเอายังไงอ่ะแพ้วผู้หญิงเหรอลงมา ปิดประตู เฮ้ยเราหนีไม่หนีความผิด
อยากแตก
เอายางแตกจบแล้ว เอาเฮ
นี่
ไม่มีผล้ด้วย
ยแม่พี่ก่อน
เฮีย
รู้จักพี่แฟชั่น
เฮ้ยเดี๋ยวเราไปรับแพลวอีก แพลวมาเกาะข้างเราเป็นผู้หญิงต้องอยู่ข้างนอกเว้ย ให้ผู้ชายก็อยู่ข้างในกัน
ไปขับดีๆนะเว้ย
แล้วไหนแพรวอยู่ไหนวะ
แพลวอยู่ด้านซ้ายอ่ะ
อยู่นี่
ออกมาแล้วออกมาแล้วไงครับ
โอ้เป็นสาวน้อย
ขึ้นมาเลยขึ้นมาขึ้นมา
ขึ้นมาแพลวโชว์ ผู้หญิงมันต้อง อ้าว
โหนดิ
เอ้า
อ้าว โอ้ เอากูเห็นหัวเอา ตายหมด คือตรงนี้
เอายางแตก
เอาแพลวขับเอายางแตกแพลวเอาเรียบร้อยเอา
เอาแถวโอ้เนี่ย
ตายตาย
คิวตาย
แพรวาเนี่ยแพร้วา
โอ แพลวาจริงๆว่ะ
เนี่ยแพรวา
แพรวา กูนั่งเฉยๆก็ดึงกูลงออกจากรถ บอกว่าไอ้เกาะดีๆไม่ชอบไอ้ตั้มโอ้โหเกือบโดนต้นไม้
อุ้ยไม่เป็นไรแข็งแกร่งพี่
โอ้แข็งแกร่งมามือเหนียวอ่ะ
แขนมือแค่แขนแค่เดียวมึงไม่หลุดอ่ะมึงเก่งมากแขนซ้ายอะไปทำอะไรมาวะ แข็งแรง ยังไงแพรวากู ไม่เคยหลบตำรวจฮะไม่มีการหลบตำรวจแต่อย่างใด
ยืนคุยไลน์อยู่พี่
ไม่รู้จักคำว่าซ่อนแพรวเอาแล้วจอดทำไมแพรว เอา
ไปไม่ได้
ไปไม่ได้ติดโอ้รถติดเรียบร้อยแล้วกูจบชีวิต เฮ้ยเดี๋ยวกูตายเดี๋ยวกูตายเฮ้ยเดี๋ยวพี่ขับให้ไว้ตั้ม ไหน อย่าไอ้ตั้มจับรถดีๆเฮ้ย
เห็นลูก
โง่เลย
ไอ้ตั้มมันชนเสาไม่เป็นไรเฮ้ยขออีกรอบมาตั้ม
แข็งแกร่ง
ขออีกรอบมาตั้มโอ้เดี๋ยวเจ้าสาวเจ้าสาว
ไม่ได้หรอก เฮ้ยรถสีชมพูพี่ลิมูซีนสีชมพูไอ้
โอ้ ย เฮ้ย โอ้ยแม่งโคตรแรงจริงไอ้ตั้มขับไปรถแรงว่ะ
โอ้ยลิมูซีนสีชมพู
ครับมันเลี้ยวขวาพี่เลี้ยวขวามาหน่อยพี่
เอาเลี้ยวขวาอย่ายิงยางอย่าทำอะไรทั้งสิ้นเร็ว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 ขึ้นมาขึ้นมา
มาพี่ขึ้นด้วยขึ้นด้วย
มาดิขึ้นมาดิมันต้อง VIP โว้ย แพลวมาโอ้แพลวามาแล้ว แพลวตีนผีเอากระโดดลงรถแพลวเร็วเร็วเร็วลุกกันดิ
เร็วเร็วรถมาแล้วเร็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 วเอา
เป็นผู้หญิงอะไวๆหน่อยเอารถกระแทกอีกเร็วแพลว
เร็ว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 เอาตาย
เอา
กว่าจะลุกได้อะ
เอารอแพลวเกิดเอาไอคิว
มามามา
แพลวไหนแพลวไหนไอคิวมันไปไหนวะยืนนิ่งเหรอ ไอคิวมารับแล้วอ่ะ
เร็วไอ้คิว
คิวเร็ว เร็ว คิวนั่นแหละไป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 โอ้ยไอสองคนเนี่ยไอเรามันแก๊งมาเฟียว่ะตำรวจมันต้องยำเกรงเรา
เหี้ยลิมูซีนสีชมพูเหี้ย limited ที่ผาย
มัน limited สุดยอดมันคงจะเป็นโคตร rare เดี๋ยวกด
ไอ้เหี้ยยางแตกแล้วพี่
ว้าวอระเบิดไป
เฮ้ยยางแตกด้านหนึ่งว่ะทำไงดีวะเนี่ยชิบหายแล้ว นี่เราจะตายยกลำอีกไหมเนี่ยยกคันอีกไหมเนี่ย ไม่ได้วะตั้มอย่าให้ประวัติซ้ำรอยว่ะ ตั้งด่าน
มาตรงมาตายอะไรพี่ไม่มี
ดีมากแตกสองล้อเลย เอา
มันไหลอย่างนี้
อ๋อไอ้ตั้มบอกขับถอยหลังอ่ะขับง่ายกว่าเรียบร้อยแล้วตั้ม
เรียบร้อย
โอ้
ย
ตายไอ้ตั้มกดหมอบหมอบไปหมอบีกู
ังใครว่าเรียบร้อยพี่ไม่ม
เออ
ตาย
อ่า
ทำไมอ่อนแอกันจังอ่ะ
โอ้ เฮ้ยดูดิไอ้เป็นม้าเขายืนเฉยตุ้ยว่ะ หรือรถมันแรงไม่พอว่ะ
รองเท้าซื้อร้านไหนวะ
รองเท้าซื้อมาดีพี่
เฮ้ย
ตัวนี้แพงมาก
เป็ดจริงดูดิมันจะอยู่ป่ะ
อูเสยอ่ะเสยอ่ะ
เฮ้ย
โอ้ยน้ำน้ำน้ำ
มันไม่
โอ้
น้
โอ้
ดูเป็นไงโอ้โหเป็นไง
ย
ดู
เฮ้ยตุ้ยว่ะ
แล้วไม่ใช่รถใครนะ
ไม่มีความเคลื่อนไหว
รถไอ้ตั้ม พี่แพลวขับอ่ะ
เสยอ่ะจริงๆ
เฮ้ยมันไม่เป็นไรวะยืนสะบัดมือโชว์อ่ะ
เฮ้ยรองเท้าร้านไหนวะจะไปซื้อมา
พี่
เราต้องหนีไปเอารถใหม่ก่อนวะตั้มรู้สึกรถคันนี้มัน เกินเยียวยาแล้ววะตั้มรถไม่ใช่เรือตั้ม ไอ้ตั้มรถไม่ใช่เรือ
ำยิงคอปเตอร์ให้หน่อย
ไม่เป็นไรพี่รถคันนี้มีหม้อน้ำข้างบนพี่เห็นพี่ปะ
อ๋อเหรออ๋อแล้วมึงจอดรถทำไม
เงยหน้ายิ้มไม่ได้อ่ะ
ไอ้เชี่ยมันไปไม่ได้ มีหม้อน้ำข้างบนก็เท่านั้นแหละ
พี่เห็น เดี๋ยวเพิ่งพี่เราหลบตำรวจได้เมื่อตำรวจมองไม่เห็นพี่
อ๋อใช่ว่ะโอ้เยี่ยมยนต์
เห็นไหมพี่มองไม่เห็นเห็นปะ
เฮ้ยเงียบๆก่อน
มันเป็นแผนพี่
อย่าพูดเสียงดังเดี๋ยวมันรู้
ที่ลำโพงมาแต่หัวเยี่ยมมิดด้ามเลย
เข้าแล้วอ่ะเย็ดแอด
ไอ้มาร์ค
สบายมาก
อย่ามาตรงนี้ไป เฮ้ยไอ้ตั้มรู้สึกว่าตั้ม รู้สึกตั้ม ไอ้เหี้ยกูจม
ไม่มาหรอกพี่
โอ้
น้ำตาย
รถมาแล้ว
เอาจบใจ
เย็ดบ้านพัก ทหารเจ้า
User joined your channel.
ไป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 
ทุกคน สวดมนต์เอาไว้อยากจะพูดอะไรเป็นครั้งสุดท้ายเปล่า
มันงานมันเด็กเหรอวะ
บอกว่าอยากจะพูดอะไรเป็นครั้งสุดท้ายคิวแม่งแทรกมามันงานมันเด็กกว่า เอาแล้วเว้ย ยา จะไปเล่นยา
ดูนี่รถจะแรงพอไหมเนี่ย
จะไปเล่นยาแล้ว
นั่นได้แล้วนั่น
อุ้ยรถถัง
นั่น
โอ้
อยู่ไหน
นั่นถอยไปพี่ถอยไป
ข้ามถนนไม่ดู
โอ้โหรถถังอยู่ข้างหลังโอ้โหข้างหน้าด้วยเฮียหลบกัน
นั่น นั่นยังไงยังไงยังไง
หลบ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 
ยังไงยังไง
เฮ้ยอุ้ยหูหลบหลบหลบ
ยังไงครับยังไง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ยังไง
ตราก่อน
ใครอยู่ตรงนั้นไปด้วยเปล่า
อุ้ยอุ้ยอุ้ยไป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 
มาพี่บาสพี่
โอเค
มาดูแพรวาแบบศพพี่
กูเห็นคนขับแล้วกูขนลุกเลยว่ะเอาไปเอา
อย่าเพิ่งขนลุกพี่
ไอ้
ไอเดียหน้าขนลุกกว่าพี่
ใครมัน
เฮ้ยพี่ใจเย็นพี่ใจเย็น
ใครมันเหินมาทำไม
ไปค่อยๆคุยกันพี่
ไอ้มอสขึ้นกับไอ้มาร์กเลย รู้สึกว่าแพลวมันจะทำให้พี่
ถ้าพี่ได้ดูณช่วงเวลาต่อจากนี้ไป
เราจะพบกับแพลวตีนผี
เราจะพบกับรถถังที่อยู่ข้างหน้า
ไปเลย อุ้ยไอ้แพลวรถถังอยู่นั่นนั่นครับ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  กูก้มกันแล้วเฮ้ยขอ
ออกมาครับการ
บังคับการตรงนั้นเอาโอ้โหชนเสาไฟฟ้าไม่สนใจแพลวขับไปเรื่อยๆบีบโอ้เลี้ยวขวา ยังไงวะรถถัง
ซ้ายซ้ายซ้ายชนรั้วชนรั้ว
ถังเงียบแพลวลบโอ้โหมีคิวแนะนำโอ้โหเป็นไงแพลวขับยังไงกูหมอบอยู่แพลว กูหมอบอยู่ไม่เป็นไรขับไปเลย
ของเขาการอยู่ไหนอะ
รถถังอยู่ไหนวะ
หลังเราว่าพี่หรือหน้าเรา
แล้วเดี๋ยวลงไปตรงประตูเลยนะ
ตรงลงไปตรง
ตรงนี้เหรอ
จ้ะ
ประตูไหนอะ
เอาไป หาไม่เจอ
เอา
หายแล้ว
นี่ไงนี่ไงอันนี้แหละใช่ไหมสูงๆเนี่ย
ไหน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 หอไหนหอไหนหอไหน
มันนะที่สูงสูงว่าซ้ายมือ
หอสูงสูงอ่ะหอสูงสูงอ่ะ
นั่นน่ะข้างหน้าป่ะ
มันมีสูงหลายสูงอ่ะ
นี่เนี่ยนะอันนั้นแหละอันนั้นแหละอันนั้น
ข้างหน้านะ
ติดติดติด
ไอ้ดุนใหญ่ๆเนี่ยนะ โอเค
ใช่ใช่
โอ้รถถังโอ้
อุ้ย
รถถัง
โอ้โอ้ไม่โอ้
ต้องไปตีวงต้องไปตี
รถถังมันอยู่ใกล้ๆแพลว
วงก่อน
ลบ
โอ้โอ้บินวนไอ้
โอ้ยแพลว
ขับรถขับรถขับรถขับ
หมุนอย่างนั้นโอ้โหแพลวมันสุดยอดมากเลย
เอา
รถถังมาอีกแล้ว
อีกนิดเดียว
รถถังอีกคันหนึ่งครับ
ไปไม่ถึงเลยอ่ะ
ติด
แพลว
บ้านตายแล้วมันลดแล้วพี่
ดาว
ไปเอาอีกคันนึงมาให้โอกาสอีกครั้ง
คิวยังเชื่อมั่นอยู่เลย
ช่วงนี้มีสาวมาต้องใช้งานสาวให้คุณเลย ที่ได้ยินเสียงตืดตืด
ไปขี้กาก
โอ้โหมึงเอารถคันนี้เข้าค่ายทหารด้วยนะมึง
มาคันนี้คันนี้
โอ้พี่
ตายตั้งแต่สตาร์ทเครื่องแล้ว
นี่แหละพี่ มันกลัวพี่มันไม่รู้
อ๋อมันกลัว
พี่มันไม่กล้ายิงหรอกพี่ถ้ายิงปุ๊บใช่ป่ะพี่สนิมมันจะไปเกาะรถถังพี่มันจะกัดก่อนไว้พี่
รถแวนด้วยนะ อ๋อ โอ้โห กูเพิ่งรู้นะเนี่ยตามมาพี่เอาใจช่วยว่ะ ตาม
มาร์คนี่รถยนต์หรือมึงปั่นนะวะ
<laughs> รถยนต์ไอ้และไอ้รั้วที่กั้นทางเนี่ยแม่งซ่อมตลอดเวลาเลยนะ ไอ้รถแวนอ่ะกูว่ามันเนี่ยมันขึ้นตรงนี้ไม่ได้หรอก ดูมันก่อน
เดี๋ยวพี่คอยดูพี่
พี่อย่าดูถูกรถสนิมพี่
อย่าดูถูกพี่
ดูแพลวเดี๋ยวจอดดูมันก่อน
อย่าพี่อย่า
อย่าดูถูกพี่ อย่าดูถูก
<laughs>
นี่เห็นไหม
โอ้ยมีคนหนุนหลังไงมีคน
มีคนช่วยพี่เห็นไหม
เห็นป่ะพี่
หนุนหลังมา
พี่เนี่ย
เรา
ผู้ใหญ่ค้ำชูพี่
เอาไปไอ้แวนไอ้รถแวนมึงไปก่อนเฮ้ยรถ
เดี๋ยวนำพี่เดี๋ยวนำเองพี่
เฮ้ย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 
แวนเอา
เอามีคัน
ไปก่อนไอ้แวนมึงไปก่อนแวนเฮ้ยรถแวนไปรับแอลจอด
รถถังมา
โอ้โหกลางอากาศ
ไอ้เหี้ยกลาง
นอกอ่ะ
อากาศเลย
เดี๋ยวนะ
โอ้โห
ประเด็นคือข้ามรั้วปุ๊บตาย
รถถังมันส่องอยู่ไง
ไหน ไหนมึงบอกว่า รถแวนไม่รถถังไม่กล้ายิง
มันไม่ขึ้น
อยู่ข้างล่างตั้งสี่อ่ะคันอ่ะ
เฮ้ยแพลว
คันไหนดีช่วยกันคนละคัน
เราเป็นผู้หญิงเนี่ยความกล้าหาญมันอยู่ในสายเลือดเข้าใจไหมอย่าไปกลัวลงมา
ผู้หญิงพันนักสู
ฮะ หัน้ เอ้ยแพลวนั่นพลิก
นี่กูได้ใหม่ละได้ใหม่ละนี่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 
โอ้ ยแพลวมันหันมาแล้วแพลวเร็วเออนั่นแหละใช้ skill
ว่ารถดีรถดี
ที่มี แล้วแพลวจะขับรถไปหารถถังทำไม เอาเขาเออนั่นโอ้โหนี่
เราทางง่ายๆไหมทางนี้แหละ
for speed โอ้โหเป็นไงล่ะสุดยอดว่ะหอบังคับการอยู่ไหนไอ้แพลวยางขวาล่างแตกเอาชิบหายแล้วปกติมียางทั้งสี่ล้อกูก็ตายแล้ว
ทางใกล้ๆแหละ
ประตูประตูประตู
เอา
ประตูนี้นะ
เยี่ยมเยี่ยมโอ้
ประตู
ตรงนี้เหรอ
เยี่ยมสุดยอด
ตรงนี้เหรอลองแล้วเว้ยอุ้ย
ยอดสุดยอด
ไปไปไป
โอ้ยโอ้ยรถเราตาย
โอ้
มาติดท่อ ไอ้ตั้มเอารถที่แรงๆแล้วพอที่จะไว้ใจได้มาว่ะเราจะขึ้นหอคอยที่ทหารกัน
โอ้โหแม่งเก็บแต้ม
ทำไมไม่เรียกคุรุมะมา
กุลุมะมัน มันเด็กๆไปใครๆก็ขับได้
มาแล้ว
ไปแผ่วไปรถถังมันหันปืนมาแล้ว เฮ้ย
ไปเค
อือหือ
โอ้ยโอ้ยแผ่วพี่คิดว่าผู้ชายจะขี้กากแล้วนะแต่ผู้หญิงก็ขี้กากได้เหมือนกัน
เหี้ยประตูอยู่ไหนวะเนี่ย
พร้อมแล้วยัง
เปล่าพี่ขึ้นลิฟต์มาเมื่อกี้
ไปเลย
ฮะ
อย่ามาเล่น
อ้าว ไอเราก็วิ่งขึ้นมาตั้งนาน
อย่า
ไป
โอ้ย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 
ไปแล้ว
เฮ้ยไอ้คิว
เอ้า
รถถังมันเฝ้าปากทางเลยว่ะ
รถถังโอ้โหรถถังโอ้ย
ยิงฮอด้วยนะพี่มันไม่กันกระสุนนะกระสุนฮอมันยิงมา
เฮ้ยเดี๋ยวพี่ขับตามคิวว่ะคิว
ซ้ายซ้าย
ไม่กันผมโดนยิงอยู่เนี่ย
สายไหนสายนี่เหรอ
โอ้รถถัง
เลือดเหลือครึ่งหลอดแล้วเนี่ย
โอ้ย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 เร็วเร็วเร็ว
โอ้แพรวาโอ้ยโอ้ย
ไปไป
อะไรคิวหลบหลบโอ้ยรถถังไอ้เหี้ยรถถังเนี่ย
เข้าขวา
อ๋อนี่ตรงทงเหรอนี่เหรอนี่เหรอตรงนี้ใช่ไหม
เนี่ย
แล้วจะ
ลองแล้วไว้
ตรงนี้ยิง
จอดขวางประตูทำไม
ลอง
แล้วไปจอดข้างหน้าทำไม
เฮ้อ
พี่ไกลถังน้ำมันมีเยอะแยะพี่ทำไมไม่จอด
มันยิงถังน้ำมัน เอาไป พี่จะรออยู่ตรงนี้ถ้าคุณมาถ้ามาแล้วช่วยบอกพี่ด้วยนะก่อนสี่สุภาพ
มาแล้วนะบอกแล้วจูจู
จู่จู่
โคตรของกันเลย
ก่อนสี่สุภาพเมื่อคุณพร้อมเราจะพร้อมไปด้วยกันบนเส้นทางที่สองเราเลือกไป โอ้
นี่ดูพี่ดูพี่ดูแล้วจำมันเอาไปใช้พี่
โหนี่รถถังเหรอนี่ไงนี่ไง epic ไอคิวนำไป
ไงล่ะไงล่ะ
คิวนำไปอุ้ยรถถังคิวนำไปโอ้โหเมื่อกี้โคตร epic อะ เมื่อกี้ epic กว่าพูดจริง มันยิงแม่งยิงได้ตูดพี่ว่ะทางไหนวะเอาทางนี้เหรอ อุ้ยชนไอคิวไปคิวนั่นเหรอข้างหน้าไอออฟไอออฟรถถังมันหันไปหาเองแล้วออฟ
เซนเตอร์ช่วยได้ไหมเนี่ย
ประตูไหนวะประตูไหนประตูไหนนี่เหรอ
ใจเย็นนี่เข้า
โอ้โหได้แล้วเว้ยเข้าได้แล้วอ้าว
แล้วเปิดไงวะ มันเปิดไงอ่ะ
เปิดอะไรพี่
อ๋อวิ่งทางนี้ทางนี้เร็ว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 โอ้ขึ้นลิฟต์เหรอขึ้นลิฟต์ได้ป่าวะ
อ๋อนี่
โอ้ยขึ้นได้เว้ยไปไปไปคิว พี่กดลิฟต์ก่อน
มันต้องกดบ้าง
ไม่ต้องกดเหรอ
หรือว่ากดวะ
หรือว่ากดวะ
ผมขึ้นลิฟต์ไม่เป็นพี่
เอ้
ลองกด
เอา
าสวัสดี
ดู
เฮ้ยเราถึงแล้ววะเฮ้ย
พี่ออฟขึ้นลิฟต์เป็นป่ะพี่
เฮ้ยออฟขึ้นลิฟต์ก่อน
ไม่เป็นวะ
ลองกดดูดิ
ลิฟต์เอาไป เอากดดิก
ตั้งแกบอกขึ้นลิฟต์มา
กดไม่ได้
ดไม่ได้เหรอ
โอ้ยอย่าไปเชื่อพี่ตั้มมาก
กดเกยอ่ะ
โอ้ไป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 ลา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 แล้วเราก็เข้ามาในหอคอยของทหารได้แล้วโว้ย
ท่านผู้นำเรายังเข้าไม่ได้แหละ
แพลวยังเข้าไม่ได้เลย แล้วกระโดดไปรอบนั้นตาย <laughs> ยังไม่ได้เรียกคำแรกเลย
โอ้ยเหี้ย
ไอ้แพลวใจเย็น
อยู่หน้าประตูแล้วอ่ะ
เย็ด
มันไม่กันกระสุนนะถอยก่อน
ไม่กันกระสุนเหรอ
อี
ไอ้คิวลงตาย
ปิกอีปิกอี
อะไรของมัน
อี
เออไม่กันกระสุนวะ
เอ้า
ไอ้หมาโอ้
ไอ้มาร์ค
มาร์คเป็นไร
มาร์คเป็นไรมาร์ค
มาร์ค เมาไงเนี่ยไม่ยอมเวลาเล่นแล้วไม่ยอมถอดหมวกเป็นไงหายใจไม่ออก
จะถอยไหมจะยิงเครื่องเซิร์ฟเวอร์
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยถอยก่อนไหนดิ
โอ้โห
อุ้ยเป็นไงไม่เป็นไรเลยอ่ะขออีกหนึ่งดอกตั้มดอกหนึ่งว่ะ เฮ้ยเข้าไปดูใกล้เฮ้ยไม่เป็นไรเลยอ่ะ
การเดินเหรอถอยถอยถอยจะยิงนาฬิกา
เดี๋ยวก่อน นี่ เดี๋ยวเอา C4 แปะเซิร์ฟเวอร์
โอ้ย
เอา โอ้
โอ้
ทำอะไรกันวะ
จริงๆได้ไอคิวแล้วมันเข้ามาที่นี่เกือบ30กว่ารอบแล้วมันรู้ทางหมดแหละว่าตำรวจเดินมาทางไหน
โอ้ย
เอาโอ้ยคิวตาย <laughs> แล้วทิ้งรถให้กูขับแป๊บหนึ่งแพลวเดี๋ยวพี่เปลี่ยนคันหน่อยไอคิวออกไป
แล้ว
โอเค แพลวก๊อปเอาไว้แพลวไอเชี่ยอยู่ดีแม่งตายเฉย
ก้มแล้ว
ทางไหนวะทางไหนวะประตู
ตกใจ
ข้างหน้านี่ป่ะประตูหน้านี่ใช่ป่ะ
ไม่ใช่จอดจอด
เอาแพลวลงแล้วเอาเฮ้ยประตูรถแม่งติด
โอ้
พี่ไปจอดปิดประตูไว้
โอ้เนี่ย
พี่นึกว่าแพลวอยู่ด้านหนึ่งไงคือจะให้เปิดประตูแล้วเข้าเลยไง
มันติดประตูมันก็อ้อมมาอยู่ดี
มันเป็นเพราะพี่บาสเว้ยจริงๆ